ผมสักนิดนึง ยิงไปโบงเรียบร้อยนะครับ ต้องเติมต้องเติม ยิงเข้าไป combo เรียบร้อยครับหลับ
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผม SarA9นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Novaria นะครับผม
Reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
星に与えられた力で星を砕きましょう。
ก็ตัวนี้ติด meta ด้วยนะครับผมก็
星の雨よ。
ultimate ของเขานะครับที่ติด meta เพราะว่าเขาสามารถเพิ่ม hitbox ให้กับทีมตรงข้ามนะครับ ทีมตรงข้ามก็จะเขาเรียกอะไร
とても明るく、
โดน CC ได้ง่ายขึ้นนะเอาไว้ combo กับพวก
とても冷たい。
โรมมิ่งอะไรพวกนี้นะฮะ
星は私の道を照らしてくれましたが、同時に枷をかけられました。
อันนี้เราก็ยิงสุ่มไปเผื่อได้นะฮะ Novaria ก็พยายามใช้ skill spam ไป ที่มันโกงก็เพราะมันเป็นมี sniper นะฮะเป็น sniper นะ skill 2เขานะครับ
学者の城の星空は
สามารถซูมได้แล้วก็
決して孤独ではありません。
ถ้าโดนก็ถ้าใครเล่นดีๆช่ำๆก็ลาดบงลาดปั๊บได้สบายๆนะฮะ
来て！
แต่ก็ต้องอยู่ที่ความเคยชินด้วยนะต้องฝึก skill play ด้วยนะครับ
青き無限が私を蝕み。
นี้ จะเล็งวาเลีย ดันโดนคลินนะฮะ
来て！輝け！
นึกว่าชู roam เมื่อกี้ดูอยู่ไม่ roam นะฮะชู
これも運命。
แต่นี้เราบินเก็บชูไม่ได้ครับผมซูมวา Novaria เอ้ยไม่ใช่ซูมวาเลียไปตัวหนึ่งนะฮะ เราพยายามเก็บ4นะฮะเลเวล4ของเราสำคัญนะสำหรับ Novaria นะครับผม แล้วก็เปิดมาก่อนเลยจังหวะนี้ จากระยะไม่ถึงก็ถึงนะครับสำหรับ Novaria นะ ยิงไปก่อนเลยหนึ่งทีได้เจ็บได้เจ็บ ต้องกลับบ้านนะฮะ
星の雨よ、来て！
บอกเลยไม่กลับนี่มีร้อง โอ้โหก็ยังเคลียร์ได้
Ally has slain the turtle.
อันนี้กลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่า Novaria เนี่ยจริงๆคือ mana เขาไม่ค่อยพอนะครับสำหรับ Novaria
覚悟はできています。
เพราะว่าถ้าเขาออกไปรองเท้าบวก mana นะครับเพิ่ม mana regen mana ก็จะเสีย damage ไปนะครับ Novaria จริงๆตัวมันต้องรีด damage ให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่า skill 2เขา burst นะ
私の指先には
ยิ่งต่อเลือดก่อนเขาก่อนฝ่ายตรงข้ามเข้า
運命が宿っています。
fight อ่ะมันจะดีมากนะครับ มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นยากมากนะครับถ้าเล่นดีๆนะ
星に祈ってはいけません。星に慈悲はないのですから。
เราเปิด ulti ให้เพื่อนก่อนเลยตอนนี้ เพื่อนคอสวย โอเคเราไม่จำเป็นต้องซูมโดนอย่างเดียวนะครับสำหรับ Novaria ซูมโดนก็คือเป็นเหมือนผลพลอยได้เพิ่มนะครับ เป็นกำไรเรานะถ้าซูมแม่นนะ แต่จริงตัวมันโกงที่ ultimate นะครับ
運命は星空ではなく
skill ซูมคือถ้าใครเล่นดีๆก็ประมาณว่า
人々が作り出す。
ส่องหัวโดนส่องหัวโดนทีมนู้นก็เข้า fight ยากนะครับ คือไม่ได้เล่นง่ายๆแน่ๆ กินก็เอาเลยนะ พุ่งมาขนาดนี้ไม่กลัวแฟนนงแฟนนีกลัวผมสักนิดนึง ยิงไปโบงเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้คือการดักทางนะการอ่านเกมก็สำคัญนะครับสำหรับ Novaria เพราะว่าถ้าเรายิ่งอ่านเกม Novaria มันก็ยิ่งเหมือนแบบประมาณว่ารู้ว่าเขาจะไปตรงไหนคาดคะเนอะไรอย่างเงี้ย
私の家はあの星たちと共に
มันก็มีสิทธิ์ที่จะ
とうになくなってしまいました。
เขาเรียกอะไรเข้าชนะ fight สูงนะครับไม่ก็เปิดได้สูงนะอย่างเงี้ยผมก็เปิด
星々のゲージ。
ulti ไป เปิดจะเจอเขานะฮะ ก็เจอนะจริงๆนะ ยิงไปอันนี้เขารู้นะครับ อันนี้คือเราเปิดตัวนะเขาก็จะเห็นนะครับผม เราก็นิดนึงนะพยายาม safe safe นิดนึง Novaria ตายได้นะครับถึงตัวเขาจะทะลุกำแพงได้แต่เขาก็มีโอกาสตายได้นะ ถ้าเจอล้วงแบบโหดๆนะครับเช่นแฟนนีบินมาหลิง
青き望みは私を結ぶ。
ไต่กำแพงมาเงี้ย คือโอกาสตายสูงนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ
今の私が生まれたのです。輝け。
เราก็ยิงไป คลินบังให้ก็โอเค อย่างน้อยก็ตอดคลินแทนนะครับผม
来て。学者の城の星空は輝け。
ยิงไป
The enemy has slain
ไม่ทันนะฮะเดี๋ยวนี้ โอ้โหแดดออกมาก่อน อย่างที่บอกฮะ Novaria ก็ถ้าซูมแม่นก็เป็นกำไรนะซูมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ตัวมันก็พึ่ง skill play ทุกตัวเนาะ skill 2ไม่ทัน เมื่อกี้ skill 2มันมีระยะเวลานะครับ กดมามีระยะเวลานะ พยายามแบบ ดูด้วยนะฮะว่ากดมาแล้วได้หรือเปล่า อันนี้โดนนะ แต่ไม่ตาย เพราะผมไม่ได้เอาขวานมาด้วย ไม่ได้เอาขวาน burn มานะฮะ ถ้าเอาขวานเผามาก็มีโอกาส
星が燃えるところへ。
ที่จะตาย แต่ก็ไม่ตายครับเลือด300นะ ขวานอย่างมากก็ได้เจ็บนะครับผม300กว่าเมื่อกี้ โอ้แฟนนี้เราโชว์ตึงเลยนะ เอาเรื่องอยู่ เราเปิดไปก่อนเผื่อจะอยู่ โอเค ไม่เห็นนะ ไม่เห็นหมายความว่า ไม่อยู่ <laughs> ที่ไหนได้อยู่แต่ไม่โดนอะไรอย่างงี้ นาธานเปิดปุ๊บ โอเคโดนด้วย นาธานเล่นไหมเพื่อน โดนนะครับ โป๊ะไม่โดนดีฮะ <laughs> ได้อยู่แฟนนี้ได้บินนะฮะ ก็เพิ่ม hitbox ให้แฟนนี้นะทำให้ปัดได้ง่ายนะครับ มัน combo ได้กับทุกตัวนะครับ เกม
とても明るい。
สำหรับ Novaria นะครับ
とても冷たい。
combo ได้หมด นะครับ เพราะตัวพี่แกเพิ่ม hitbox ให้ ฝ่ายตรงข้ามนะ แล้วก็ให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้น ยิงโดนง่ายขึ้นนะฮะ ถ้าใครจะเล่นแฟนนีลำหรือจะเป็น carry ยิงก็ระยะก็จะเพิ่มขึ้น ก็จะโกงไปอีกนะครับสำหรับ ตัวละคร Novaria นะ ถ้าแบบ คอเกมอะไรเงี้ย ตัวละครมันค่อนข้างเก่งนะถ้าคอเกม โบ้งเข้าไปครับ combo กับเพลิงวอดนะ ผมบอกเลยว่าจุกๆ ตัวนี้ เหมือนแบบมีกระสุน2เม็ด <laughs> ก็จะแรงนะครับ กระสุน2เม็ดนี่ก็ดักหน้าไปปกติ
滅びなさい。
จริงๆคือถ้าเจอ Novaria เก่งๆอ่ะพยายามดูไว้นะครับว่า ยิ่งเขายิงไกลเรามีโอกาสหลบง่ายขึ้นนะเพราะว่า skill กว่าจะไปถึงนะครับ
星は作り出すより
มันนานนะ ยิงไปอันนี้ยิงรู้อยู่แล้วฮะเพราะเห็นนะเขาเข้ามา ยิงไล่ดีกว่า ไม่ได้ยิงกะตายนะครับยิงไล่
私の指先には
พยายามให้เขาแบบใช้ skill หนีไม่ก็ให้เขาไปไกลๆเราอะ
星の川よ。
เปิดให้เพื่อนฮะ skill ถึงนะ skill เราถึงนะบอกไว้ก่อน เพราะว่าเราเพิ่ม hitbox นะครับผม วางไปก็ถึงนะ
星は私の道を照らしてくれましたが、
แต่อย่างที่บอกครับ mana ค่อนข้างน้อยนะยิงนิดยิงหน่อย spam skill นิดนึงนี่หมดแล้วนะฮะ
同時に枷をかけられ ます。来て。
ต้องเติมต้องเติม ยิงเข้าไป combo เรียบร้อยครับ หลับ <laughs> คือถ้าใครเล่นเก่งๆ
星はあなたを守ってくれ。
เก่งกว่าผมเนี่ยโอ้โหบอกเลย main เนี่ย main Novaria เนี่ยที่เขาตึงๆเนี่ย
星空ではなく、
สบายๆฮะ
人々が作り出すもの。
ยังไงก็หลับ
星屑に散りなさい。
โอ้โหนี่เขาเปิด ulti ช้าไปนิดนึงนะ ถ้าเปิด ulti เร็วกว่านี้นี่เราดักนะครับเผื่อจะมาโอเคยังไม่มานะ ผมนึกว่าปากิโตเขาจะหิวแล้วก็ฟาร์ม buff ต่ออะไรเงี้ยแต่ไม่หิวนะก็โอเค ถือว่าเล่นเป็น บางคนถ้าหิวอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยนะ โบ๊ะเข้าไป เดี๋ยวก็ต้องกลับบ้านนะเพราะตอนนี้คือ mana หมดแล้ว
その旅路も人それぞれです。
<laughs> mana เราไม่ได้ยืนได้ตลอด มันก็เล่นได้ระดับหนึ่งนะฮะ ช่วยเพื่อนเคลียร์ creep ก่อน ปากิโตได้นะครับ
私の家はあの星たちと共に
ยิงตัดไปก่อนโอ้โหไม่โดน ยิงผ่านเลยเมื่อกี้
とうになくなってしまいました。
ผ่านแบบผ่านตัวไปเลย เพื่อนอุตส่าห์เล่นให้นะเมื่อกี้ผมไม่โดนเองนะ
学者の知らない星空は
ว่าใครไม่ได้
決してありません。
โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าโอ้โหถ้าโดนฟิกนี่ฟุกนะฮะบอกเลยถ้าเมื่อกี้โดนผมฟุกเลยนะ
星の雨よ、
ไม่ใช่เลงแม่นหรือเก่งนะฟุกอย่างเดียวตอนนี้
星の啓示。
มีแต่ฟุกเท่านั้นนะที่เอาชนะ
星の雨よ。
ก็หลบขึ้นไปได้เนาะลูกพี่ แต่เราแรงนะบอกเลย <laughs> skill หนึ่งแล้วเนี่ย โดนเท้าทีนี่เจ็บเลยนะ โบ๊ะเข้าไปโอ้โหบอกเลยแรงๆจุกๆกลับบ้านก่อนเอ้ยได้ช่วยนะโอ้โหแฟนี burst damage แรงกว่าเราอีก ปิดสบาย
星は私の道を照らしてくれましたが、
ๆยิงไปโดน 2 ยิงเพิงว่าล็อกค่อนข้างยากนะโอเคเพื่อนตามเก็บให้นะ ต้องขอบคุณเพื่อนนะถ้าไม่งั้นคือเราไม่ได้ assist นะ เพื่อนบอกเดี๋ยวจัดการให้โอเค แฟนีเอาหลอดไหมเพื่อน เอาหลอดได้นะครับเราอย่าประมาทนะ เล่นเกมแนวนี้อย่าประมาทนะครับเพราะว่ามันพลิกง่ายนะอย่างที่ผมบอกไป
星の川よ。
พลิกไปพลิกมาสบายๆเกมนี้ ยิงไปก่อนเพิ่ม hitbox คือถ้าใครเล่นฟังโก้ combo ตัวนี้นะโอกาสคือถ้าคนที่ดึงแม่นๆอ่ะโอกาสโดนแทบ 100% เลยนะฮะ ตัวนี้ก็ตีหลอดแรงนะฮะเราก็ช่วยเพื่อนตีหลอดได้นะเหมือนจะไม่แรงนะเอา snipe 2หลอดทีนี่
その旅路も人それぞれ。
2-3 พันเลยนะ damage ไม่ธรรมดาจริงตัวนี้ เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะ
星の雨よ。来て。
นึกว่า burst แรงแค่กับคนไม่ใช่นะแรงแบบหลอดก็แรงนะครับ ไม่ถึงไม่เป็นไร
あなたにスタート
โอ้โห
を話す資格はありません。
นาธานเราก็ตึงเกิน
私の指先に
ตึงแบบตึงเกิน
運命。
ตึงเกินเบอร์ตึงเกินเบอร์ อันนี้รออย่าเพิ่งสาดเล่นนะ ultimate cooldown ค่อนข้างนานนะถ้าแบบ
運命は
ยังไม่ออกของอัพเต็มอะไรเงี้ย
星空ではなく人々が作り出す。
cooldown นานนะ
輝け。
ยิงไปก่อนเลยโอ้โหแทบหลับไปเลย มีนาธานนะครับถ้าไม่มีนาธานไม่น่าตายนะครับเมื่อกี้เลือดเหลือแบบ ขีดเดียวเล็กๆ ก็ตอดไปก่อนโอ้โหเมื่อกี้โดนบากิโตปะเนี่ยเขารู้สึกเหมือนโดนบากิโตเลย บางทีมันก็ไม่เห็นนะมองไม่ค่อยออก ยิงไปโอ้โห ไม่โดนเขาเรียกว่าโดนแต่ตายก่อน จบนะฮะ GG นะเกมนี้GG ครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ออกโรงเท่าไหร่แต่ก็โอเคครับก็ประมาณนี้ฮะการเดินเกมเบื้องต้นนะฮะก็ไม่มีอะไรมากมันตายได้นะตัวนี้ต้องยืนระวังระวังหน่อยนะครับ ถ้ายืนไม่ระวังนี่เรียบร้อยครับโดน อะไรโดนล้วงจบเลยนะครับผมตอนนี้ทำ damage ไป 44,000 นะครับแล้วก็แทงไป 1,000 นะ ก็ตายได้แต่ก็พยายามอย่าตายนะ <laughs> ตัวนี้นะถ้าตายก็คือเสียเยอะนะครับเพราะว่ามันตอดเลือดใน fight ได้ดีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน